ไปกันต่อ อย่าเพิ่งหมด energy ไม่อ่อมไม่อ่อม boost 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 โอเค ตอนนี้วิวอาจจะไม่ได้พูดดังมากนะจ๊ะ เพราะว่า มันดึกแล้วนะจ๊ะ เราอยู่กลางบ้าน ถ้าเสียงดังคนและแมวอาจจะตื่นนะจ๊ะ เราไปต่อ เมื่อกี้เพิ่ง react ของน้องเน็กจบ เราจะไปต่อตามลำดับเลยนะคะ ก็คือน้องคาร์นี่ดูส่งแล้วน่าจะแบบ อ่ะ คลิปยาว คลิปสั้น คลิปยาว คลิปสั้นสลับกันไหมไม่รู้เดาคิดเองคิดเอง มาต่อที่น้อง Copper Vlog New Year New Copper กับ Vlog ที่อาจจะไม่มีอะไรมากแต่มีใจจุดๆ เพราะว่าชื่อคลิปยาวเกินไปนะจ๊ะ ไม่เราเพิ่งเห็นชื่อคลิปน้องเอเอ Japan with AA ชื่อคลิปนี่คือน้องต้องเป็นคนคิดด้วยใช่ไหม อ๋อ นี่ภาพปกมีแต่มีใจก็บอกมา Oopsie daisy
ตอนนี้นะครับก็อยู่กับ vlog ของเป้ยนะครับเราก็กำลังจะไปเที่ยวที่พัทยานะครับ
นี่แขนกุดซะด้วย
กำลังจะไปบ้านผีสิง
ผมว่าชิลเอาจริงๆผมว่าชิลเรื่องนี้มันจะปรุงแต่ง นี่คือที่พักนะครับ มีแบบว่าสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็มีแบบบ้านหลายๆหลังนะครับเมื่อวานกินอันนี้ไปขนมจีนน้ำยาไปแต่ไม่ได้ถ่ายในวินพูดอะไรหน่อยกับชาวเบียร์
อะไรนะรักษาสุขภาพ
ตายเลย
มาน่ารักมาก
ได้อะไรไหมเนี่ยบอกเนี่ย
กำลังมีเบบีอีกแล้ว
นี่นะไปเที่ยวพัทยานะครับผมคุณตาพัทยา
<laughs>
แล้วก็คนขับก็คือน้าแม็กนะครับ นั่นแหละครับ ก็เปิ้ลคิดว่าเอ้าพ่อมีไม่ไปหรออะไรอย่างงี้ ก็มีก็ไปอีกคันนึงนะครับ
ตามไปปะ
แล้วก็มี น้องเบอร์ไปด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มี เพื่อนน้องเบอร์นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะก็ตอนนี้ออกตั้งแต่7 โมงตอนนี้เป็นเวลาแบบ น่าจะเกือบ8 โมงแล้วแหละก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่พัทยาดีกว่า
I love มุมกล้องมากอะ
เป็นการไปทะเลรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าปีที่แล้วไปบ่อยๆนะฮะก็เจอกัน พัทยา let's go ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ที่พักนะครับจะบอกว่าผมลืมถ่ายนะครับทุกคนก็นั่นแหละนี่คือที่พักนะครับ มีแบบว่าสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็มีแบบบ้านหลายๆหลังนะครับรวมๆกันนะครับ ก็เดี๋ยวแบบขอตัวไปเล่นก่อนนะฮะ vlog นี้จะมีอะไรบ้างผมอยากรู้จริงๆ vlog นี้ผมบอกเลยนะว่าจะเป็น vlog ที่อาจจะไม่รู้ไม่มีอะไรแต่ว่าจริงๆมันมีในสาระนะมันมีอะไรอยู่เมื่อกี้ผมไปกินข้าวมาก็อร่อยดีครับสั่งมากินที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวแบบเตรียมกินแบบกินบาร์บีคิวไม่รู้จะมีแล้วไหมนะฮะ
มีอะไรลูก นี่คือสิ่งที่มีให้
โอ้เดี๋ยวว่ายน้ำทุกคนดูนะอยากตรงนี้ไปตรงนู้นแล้วกลับมา
สองคืบถึงแล้วลูก
ไม่มีใครลงเลยเนาะ
แล้วทำไมโดนเพลงนี้อะลูก
โอเคครับทุกคนก็เมื่อกี้ก็ไปเล่นน้ำมาใช่ไหมครับตอนนี้เพิ่งจะอาบน้ำแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวจะเข้านอนแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างง่วงพอสมควรเลยนะ ช่วงนี้ก็รักการนอนนะครับก็ห้องเปิ้ลจะมีห้องแบบที่รวมแบบใหญ่ๆก็จะมี
อุ๊ยเลิศ
เตียงมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำหน่อยดีกว่า จะบอกว่าที่พักที่นี่ห้องใหญ่ดีนะครับ และนี่คือห้องน้ำ โคตรใหญ่ ถ้าสุดถ้าบ้านผมมีห้องน้ำใหญ่ขนาดนี้นะผมคงอาบน้ำเป็นแบบชั่วโมงครึ่ง
ต้องมีทีวีด้วยจริงถูกอยู่ในนั้นไปเลย
ไปทุกคนง่วงมากเลยตอนนี้ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
มาไวไปไวมากถึงวันลูก
ได้อะไรไหมเนี่ยบอกเลย ไม่รู้แต่ว่าก็นั่นแหละครับพูดอะไรโอ้ โหมันมีพื้นมันมีเนี่ย พื้นมีเนี่ย แล้วก็สะดุดเมื่อกี้นิดนึงไม่เป็นไร โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับ เราก็กำลังจะ check out จากโรงแรมนะครับ ผมก็บ๊ายบายนะครับ this hotel นะฮะมันคืออะไรมันคือบ้านเช่าว่ามันก็จะเป็นบ้านเช่านะครับผมก็
เวลา
เดี๋ยวไปเที่ยวต่อนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะ
มัน บูชายัน
ไปไหนครับ บ้านผีสิงใช่ครับตอนนี้เราไปบ้านผีสิงกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าในบ้านผีสิงเนี่ยเราจะถ่ายได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เรากำลังเตรียมของขึ้นรถนะครับ เพื่อ check out นะครับ โอเคครับทุกคนเราก็เปลี่ยน plan นิดหน่อยนะครับผมเราไปกินข้าวกันก่อนนะครับเครื่องอาหารน่าจะเป็นอาหารทะเลนะครับ ใช่ไหมฮะวินไซด์ไหมฮะ
สวัสดีครับ
ครับผมนี่คือน้องชายผมเองนะครับไหนแนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อย
ชื่อวินครับ
ครับเรากำลังจะไปทำอะไรครับ
ไปกินข้าวครับ
ครับเดี๋ยววินมาเป็นคู่หูพี่ได้ไหมตอนถ่าย vlog นี้
คือยังไง
ก็คือแบบว่าจะเป็นแบบคนที่คอยอยู่พี่ตลอด
ก็ได้ครับ
ก็ได้ครับ
โอเค ได้ฮะเดี๋ยวตอนนี้ผมมีผู้ช่วยแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมถ่ายคนเดียวนะผมเหงานะครับโอเควินอินไซด์จะมาช่วยนะครับเมื่อวานกินอันนี้ไปขนมจีนน้ำยาไปแต่ไม่ได้ถ่ายในวินพูดอะไรหน่อยกับชาวเบียร์
รักษาสุขภาพเลย
นั่นแหละเจอกันที่ร้านกันผมถึงแล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับตอนนี้นะครับ เราก็กำลังจะเดินไปที่ร้านอาหารกันนะครับ ซึ่งแดดค่อนข้างแรงนะครับ
แรงจริง
แต่ว่าเราก็ไม่หวั่นใช่ไหม
ไม่หวั่น
เพราะว่าเราฮอตกระแดดใช่ไหม
เราตากแดดประจำ
น่ารักเลย โอเคครับตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ที่ร้านอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ ฮะ ได้ครับผมไม่มีปัญหา ผมว่าเลี้ยงข้าวเป็นเรื่องธรรมดาปกติของคนเราเดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าววินเองวันนี้โอเคไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับก็เดี๋ยวรอกับข้าวมานะ โอเคเมื่อกี้วินเล่าให้ฟังหน่อยเมื่อกี้ว่าเราทำอะไรมา
งัดข้อกัน
ใครที่หนึ่งวิน
คุณ
เฮ้ยทุกคนอาจจะคิดนะว่าผมเนี่ยเป็นแบบว่า feel แบบว่า
ตัวเล็กอย่างนี้อะไรน้อยหรือเปล่านะครับ
ผมบอกผมโชว์ข้อนะครับ นี่
จะแกล้งเด็กหรือเปล่าคะลูก
ไม่มีหรอก วันนี้หามาแล้วผมไม่รอแล้วผมใส่แล้วทุกคน1 2 3ไปเลยทุกคน
ลุย
พี่ขอเห็นอาหารด้วยได้ไหมลูก
โอ้โห ร้อนเอาเลยแล้วก็เอาส่วน นี่นะซอสพริก
นึกถึงว่าซิ่งแล้ว ทุกคลิปในการกินอาหารคือแบบ อร่อย โอ้ อร่อยอยู่เยะ
อร่อยอร่อย ขอบคุณครับ
คำยอดฮิตของเปอร์
ไอ้ปูนิ่มเหรอ
ปูนิ่มอร่อยลูก อร่อย กรอบ
หิวอีกแล้ว
หายเลย
เมื่อกี้เน็กก็กิน
กุ้งปูแป้งทอด ร้อนอะมาทะเลทั้งทีนะครับก็ต้องกินกุ้งหน่อยนะฮะหนึ่งสองสาม
มีเปลือกหรือเปล่าคุณ
ไม่มีมันปลาแกะ
เออ
ตอนนี้นะครับกินข้าวเสร็จแล้วนะครับกำลังจะไปบ้านผีสิง
รู้ไหมว่าชื่ออะไรบ้างจริงๆวันนี้
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาบอกว่าน่ากลัวมากๆนะ
น่ากลัวที่สุดในไทย
จริงเหรอ
ไม่รู้เห็นเขาล่ำลือกัน
ล่ำลือ
เอาถือกล้องคุยกับคนผู้ชมเลย
ตอนนี้กำลังไปขึ้นรถครับ
นี่
ไหนถือมุมดีๆถ่ายดีๆถ่ายดีๆ
มุมไหนครับเนี่ย
แดดแรงมากครับไม่น่าใช่ปัญหาครับเพราะว่าเราตากแดดเป็นประจำอยู่แล้ว
พี่เหมือนมองมาจากแบบพื้นอะ
ครับผมเจอที่บ้านผีสิงครับ
เจอกันครับ
อาริยามันชื่อว่าอะไรที่เนี่ย
อยากร้องอยากร้อง
คิดว่า Believe it or not
อ๋อโอเคตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่
ลิบลี่ไง
บ้านผีสิงที่เขาบอกว่าน่ากลัวมากที่สุด ไม่รู้ว่าจริงไหมนะครับ
ใช่เหรอ
คือปกติผมเป็นคนไม่ค่อยกลัวผีสิงเลยแต่ผมไม่รู้ว่าคุณกลัวหรือเปล่า
แน่ใจเหรอ
ใช่ผมไม่เคยกลัวเลยพูดจริงครับจริงครับผม
คุณยายเล่นไหมคะ
ไม่เล่นแล้วค่ะมาอยู่เป็นเพื่อนหลาน
อยู่เป็นเวลา
คุณยายต้องเล่นหน่อยแล้ว
อยู่เป็นเพื่อนหลานไปไหนต้องไปกับหลาน
วินที่ซ้ายวินที่ซ้าย เล่นไหมวันนี้สรุป
ปีนะคะ
เล่นเล่นอยากลอง
อยู่ใกล้ๆชิดหลาน
แล้วถ้ากลัวออกมาออกไม่ได้นะคือเข้าแล้วเข้าเลยนะ
เมื่อผมวิ่งหนีไปกับคุณน่ะ
คุณจะวิ่งหนีไปกับผมเหรอ โอเคไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับไปดูกันว่าเป็นยังไง Let's go โอเคตอนนี้ครับเราก็ถึงที่เล่นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะน่ากลัวสักแค่ไหนแต่ว่าเข้าไปด้านในเขาไม่ถ่ายนะ
ไม่ถ่าย
ไม่ถ่ายนะครับก็เดี๋ยวเรามารีวิวด้านนอกนะแล้วก็คนหลังกล้องตอนนี้ครับหัวเราะคิกคักคิกคักนะครับ นั่นก็คือเพื่อนของลียานั่นเองเดี๋ยวผมไม่บอกแล้วว่าใครให้ทุกคนเดาเองนะว่าคนหลังกล้องคือใครนะครับผมบอกเลยว่าเขาก็น่าจะกลัวนะครับเพราะเขากลัวผีมากอุ้ย ใครผมเลยครับ ให้คุณทำร้ายร่างกายพี่ชายเลยนะผมบอกให้นี่มาดู สูงเท่ากันเลย สูงเท่ากันเลยอุ้ยเหมือนคนหลังกล้องเลยฮะอันนี้
ทรงผมได้ด้วย
เหมือนคนหลังกล้องเลยครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าน่ากลัว
ตกใจ
ยังไม่ทัน เข้าไหมล่ะลูก ยังไม่ทันเข้าเลยนะผมบอกเลยนะถ้าผีโผล่มาผมจัดการผีก่อนผมมีคาถาอยู่
ตากล้องคนพิเศษมากเวอร์
เขาห้ามจับนะ
อเมตาดูอเมตามีอเมตา
โอ้ย
เหมือนไหมคะเหมือน
ผมว่าชิลเอาจริงๆผมว่าชิล ผมว่ามัน เป็นแค่จิตปรุงแต่งอะไรเรื่องพวกนี้มันเป็นจิตปรุงแต่งเดี๋ยวเรารีวิวดีกว่าไปดูดีกว่าว่าด้านในจะน่ากลัวแค่ไหนให้ทุกคนจินตนาการภาพเองนะครับเพราะว่าถ่ายไม่ได้นะ
แต่ปกติเปอร์ดูไม่ค่อยกลัวอะไรแบบนี้ปะ
แต่เราจะมาเล่าให้ฟัง
หรือหมายถึงแบบไม่กลัวที่สูงเฉย
เด็กเข้าไป คุยกับแม่ดีกว่าถามแม่ดีกว่า มีหลายคนสงสัยว่าทำไมคุณถึงนั่งรถเข็น
เพราะว่า มามี เขาเรียกว่าอะไรนะ
ภาวะ
มีภาวะแขนคุกคามแล้วหมอเขาก็เลยไม่ให้เดินเยอะ ส่วนใหญ่ก็จะนอนอยู่บ้าน
ซึ่งวันนี้แบบนี้ก็จะเข้าด้วยนะ
เออ
ไม่ใช่ โอเคนั่นแหละก็
มาแล้วมาก็มาด้วยอ่ะ
ไม่ว่าที่เสร็จนะครับผมก็ไม่เป็นอะไรเลยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ด้วยนะครับตอนนี้เอง ส่วนใครนะอยากสมัครเป็นลูกเขยคุณแม่ก็ดูหน้าคุณแม่ไว้นะ ลูกเขยอะไรไม่ใช่อย่างสุด
เออ
ว้าย
เฮ้ย
ตายเลย ว้ายหลุดปากหลุดปาก
โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่ผี สัมภาษณ์หน่อยครับว่า พี่เป็นผีอะไรครับ
ขู่ด้วย
ผมว่าไม่ได้ ไม่น่าจะเวลาดีนะตอนนี้เลยพี่ครับ เดี๋ยวเจอข้างในดีกว่าครับ รบกวนลูกค้าขอตอนเองหนึ่งครับ กลัวพี่กลัว
แล้วน้องไปไหนน้องคนเล็กอ่ะไม่เข้าเหรอ
อยากได้อยู่นะเอาสักอันไหมอันนี้ไหม
ไอ้ป้าเต้นทิปเหรอเต้นทิปเหรอ
อันนี้
น่ารัก
โอเคฮะเราก็กำลังจะไปด่านต่อไปก็คือเรียกว่าเป็นด่านโรงพยาบาลนะครับซึ่งด่านนี้ก็เรียกว่าเป็นด่านอีกด่านหนึ่งที่ค่อนข้างจะแบบแต่เขาบอกว่าอาจจะไม่แบบ
อ๋อ มีหลายด่านด้วยเหรอ
jump scare เท่าด่านเมื่อกี้ซึ่งเมื่อกี้ผมเข้าไปผมก็รู้สึกว่าเออก็น่ากลัวนะแต่ว่า ก็ยังมีความแบบ ชิวๆนิดนึงแล้วแบบเป็นไง ดูนั่งดูแล้วเป็นไงอยากเล่นไหม กลัวครับ
ไปเรียนไปเลย
อยากเล่นโอ้ แล้วมีชิวมากผมบอกเลยว่าโรงพยาบาลที่แบบ ที่มันติ๋วมากผมอยากเจอน่ากลัวกว่านี้ไม่รู้ทำไง
น่ากลัวเหรอ
น่ากลัว เมื่อกี้น่ากลัวกว่าแต่ว่าผมว่าคนอื่นก็กลัวแหละแต่ว่าผมโทษทีแบบแข็งแกร่งเกิน โอเคฮะ ก็ถึงที่ที่วินสามารถเล่นได้แล้วนะครับ
เอ้าเมื่อกี้เล่นไม่ได้โอ้ย
วินจะนั่งข้างเปอร์แต่ว่าวินจะไม่แบบไม่ยิงจะเป็นกรีด
เขาบอกโบนัสพีวินจะพี
แล้ววินก็กรีดไปพี่ยิง
ได้
แต่ระวังเสียงแหบนะเพราะว่าเสียงตอนนี้แหบ วิน
วินไปนั่งกับเตอร์
ยังยังลูกยัง ใจเย็น ก็คือเปอร์เนี่ยหูหนวกก่อน
ผมยิงแทบไม่โดนเลยเมื่อกี้ยิงยากอยู่ครับวินมาคุยกับพ่อหน่อยวิน เป็นไง เจ็บคอไหม
ไม่มันไม่แค่หาย
สนุกดีครับ เจอทรานส์ฟอร์เมอร์ โอเคฮะตอนนี้ครับเราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผมก็ที่จริงเราก็นอนไปคืนนึงแล้วแหละแต่ว่าผมแบบลืมถ่ายทุกคนดูนะครับก็เดี๋ยวเราจะมา recap เมื่อวานกันนะครับว่าที่เราไปเล่นบ้านผีสิงนะครับมันเป็นยังไงนะฮะชื่ออะไรดีอะบ้านผีสิงเมื่อวาน
ตลอด
ชื่อว่าริปลีย์
ริปลีนะครับริปลีก็คือมันแบบเปิดไฟแบบเดียวอะไรเงี้ย
น้ำมันลิปลี
เฮ้ย อย่างได
นั่นแหละเมื่อวานก็สนุกมากรู้สึกว่าด่านที่น่ากลัวเป็นด่านแรกก็คือด่านที่เป็นบ้านแบบไม้ๆอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าด่านสองด่านโรงพยาบาลเป็นด่าน
้
feel แบบหลอนๆหน่อย
ใช่ แต่ว่าผมไม่กลัวบอกเลย
ใช่ จริงเหรอครับ
ผมชิลมาก
นี่ตอนแรกดูถามคนนี้ด้วยตอนแรกคนนี้เขาว่าจะเล่นแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ
โดนห้ามครับ
จริง
โดนห้ามครับ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ล้อเล่นไม่อยากเล่น
นั่นแหละฮะก็สนุกมากเอาเป็นว่าแบบเป็นบ้านผีสิงที่ประทับใจที่สุดที่เคยเล่นมาแต่ว่าส่วนตัวเป้ยไม่เคยเล่นแบบเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างงี้แล้วคุณว่าน่ากลัวสุดไหมครับคุณเลียจากใจที่คุณเคยเล่นมา
ผมว่าน่ากลัวที่สุดที่ผมเคยเล่นละ
โอเคผมรู้สึกว่าด่านแรกอะเอาทำผมสะดุ้งได้เพราะว่า
มันมืด
มันมืดแล้วก็มันก็ตกใจ
ใช่
ขอบคุณนะฮะที่มาออก vlog เลยครับเดี๋ยวตอนนี้เลียจะกลับบ้านแล้วครับไหนมีอะไรจะบอกก่อนไหมก่อนที่จะไปครับ
ฝากถึงแฟนคลับพี่เปอร์ด้วยนะครับว่าย้ายมาหาหนู
อย่าย้ายไปดิฮะเขาเรียกว่าอะไรชอบทั้งคู่นะก็ฝากด้วยนะครับฝากน้องสาวด้วยนะครับผมใช่ฮะแล้วก็ฝากวีนินไซต์ด้วยฮะครับผมตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับผมก็ทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราไปเที่ยวไหนต่อหรือเปล่านะครับแต่ว่าจริงๆไม่ใช่นะครับเรากำลังจะไปส่งน้องสาวนะครับซึ่งก็อยู่หลังกล้องนะครับโบกมือทีนึงนั่นโอเคนะฮะก็ปิด
พี่นึกว่าเก้าอี้นวด
vlog อย่างเหงาๆนะครับผู้ช่วยผมตอนนี้เขาติดดูบอลอยู่ครับผมก็ไปเรียกเขาก็ไม่เข้ามานะครับ วินไซต์นะฮะไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวทุกคนน่าจะได้เห็นชีวิตผ่านมานะครับที่เราไปเที่ยวบ้านผีสิงนะครับเราไปทะเลนะครับผมซึ่งอาจจะไม่ได้มีฟุตถ่ายไว้เยอะนะครับแต่ว่าก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะได้อะไรจาก vlog นี้นะครับก็คือได้
พี่ต้องขอบคุณแคนนี่ด้วยใช่ไหม
อะไร เอาวิดีไซน์มาแล้วเป็นไงเมื่อกี้ดูบอลมา แพ้เหรอ ไม่เป็นไรแนะอะไรช่วยพี่ปิด vlog หน่อยบอกว่า vlog นี้สนุกไหม
คอตกเลย
อ้าว vlog ไม่สนุกวะ ไม่เป็นไรฮะก็บ๊ายบายดิ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนเพราะพรุ่งนี้ก็ต้องไปเรียนละที่มหาลัยก็เจอกันครับ โอ้ยเฮ้ย อะไรน้องคุณออกแรงหนึ่งสองครับโอ้ยกัดอันหนึ่งสองครับ น้ำลาย อ่ะพี่ดีนมาพี่ดีนนี่ครับพี่ชายผมอีกคนนะครับ หล่อไหมฮะนี่หล่อครับคนนี้หล่อแล้วก็อีกคนนึงฮะนี่เขาเรียกว่าหนุ่มอัจฉริยะครับเรียนที่ไหนครับไหนเล่าเลย
เป็นลาดกระบัง
เรียนอะไรครับวิศวะ
วิศวะ
โคตรเท่ครับโคตรสูงอะพี่เดียว ขอบคุณนะครับทุกคนครับบ๊ายบายครับ
Bye. See you.
เปอร์บอกว่าไม่มีอะไรแต่ว่าเปอร์ก็สามารถถ่ายมาได้14 นาทีหน่อยๆนะเนี่ย ยังไม่รวมฟุตที่ถูกตัดออกหรือไม่มีอะไรถูกตัดออกเลยปีใหม่ที่ผ่านมาก็จะมีทั้งแบบ เด็กๆ BUS ที่แบบ เที่ยวอยู่ในไทยแล้วก็เที่ยวต่างประเทศเนาะสลับสลับกันไปหลายๆคนก็ได้ไป meeting พบปะกันตามประเทศต่างๆ ด้วยอะไรด้วยคือช่วงนั้นอะไม่ใช่แค่แบบวง BUS ที่เจอกัน หลายวงของ T-Pop ก็เจอกันทีมงานก็เจอกันใช่ปะล่ะไปต่อไหวไหมกับ vlog น้อง AS เกือบ50นาที คิดว่าได้ปะคิดว่าได้อยู่เหมือนกัน ไปกันต่อถึงแม้ตาตอนนี้จะฉ่ำมาก ฉ่ำน้ำตาการหาวมากนะจ๊ะไปกันต่อ ฝากก่อนจะจบคลิปกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องวิวให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย